สถานการณ์ชายแดนเดือด แต่ทหารไทยของเรานิ่งทำหน้าที่ได้อย่างเต็มภาคภูมิ ข้าน้อยขอคารวะ นี่แหละ คนเราพอได้ทำในสิ่งที่ตัวเองถนัด และควรทำมักจะทำได้ดีเสมอ และประชาชนก็พร้อมยกให้เป็นฮีโร่ ขอนะครับ อย่ามาบริหารประเทศเลย แต่ฝั่งรัฐบาลเงียบกริบยิ่งกว่าเสียงหัวใจตอนอ่านเลขบัญชีช่วงสิ้นเดือน ท่านนายกครับ ท่านเงียบเกินไปไหม ประชาชนไม่ได้ขอให้ท่านตีกลองรบ แค่ขอให้พูดอะไรบ้างที่มันดูมีประโยชน์ต่อประเทศก็เท่านั้น คนที่อยากให้เงียบแต่ไม่เคยเงียบเลยก็คือพ่อของท่านนายกเองนั่นแหละพูดซะจนเหมือนท่านมีตำแหน่งรัฐมนตรีเงา จากสายสัมพันธ์ส่วนตัว นี่มันการทูตแบบ Netflix ปะเนี่ย ฝั่งโน้นฟังแล้วแทนที่จะเย็นลง กลายเป็นโดนเติมเชื้อไฟเดือดซะจนจะไปฟ้องศาลโลกแล้ว แล้วเราจะเอายังไงดีล่ะครับท่านผู้ชม ท่านนายกบอกก็เรื่องธรรมดา พ่อแนะนำลูกสาว ลูกก็แค่รับฟัง แต่เอ๊ะ รับฟังยังไงทำตามแทบทุกอย่างเลยเนาะ ตอนนี้ไม่รู้แล้วล่ะว่าใครบริหารประเทศ ผมรู้แค่ว่าประเทศไทยเป็นเวทีครอบครัวไปแล้วสินะ